สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องครับ กาสำหรับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ เกือบไปแล้วนะครับต้องใช้คำว่าเกือบ นะครับต้องใช้คำว่าเกือบไปแล้วนะครับ ผม ได้ไป หานะครับ มุมกล้อง ที่เห็นชัดเจน นะครับ ที่สุดเท่าที่ เฮา สามารถที่จะหาเบิ่งได้นะครับนั่นก็คือทาง ช่องหลัก นะครับทางช่องหลัก นั่นก็คือช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับก็คือเป็นช่องของเสียนนท์นะครับ เสียนนท์เสียบอสโจลเพลิน Official นะฮะ อันนั้นก็คือความชัดอีกมุมหนึ่ง นะครับ ผมก็จะนำวิดีโอ และกะ slow motion นะครับให้เบิ่งพี่น้องถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะฮะ ช่อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ เพราะว่าช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย พี่ตุ้ยเนาะครับเพิ่นได้ถ่ายทั้งเวทีแล้วกล้องนะครับก็เห็นทุกๆอิริยาบถนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถามว่าทำไมถึงต้องบอกว่าเกือบไปแล้วนะครับ กำลัง นะครับกำลังเอามือ นะครับ มาจับขอมือด้านซ้ายของน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับจับแบบนี้ นะครับจับแบบนี้นะครับมันอันตรายนะครับดี ดีที่มีหนึ่งคู่หมอนอิง สองพอหยุดอยู่ทั้งเวทีพอนะครับทั้งสองคนนี้เป็นคนคอย cover นะครับ สามพี่น้องฮูบอไผ่ครับ พ่อรุงนะครับพ่อลุงนี่อยู่ด้านล่างนะครับพ่อลุงเราอยู่ด้านล่างอยู่พ่อลุงยุคาง ยุคางผู้ที่ เพิ่นจับ แนวนั้น นะครับผมไม่ได้บอกว่าดึง นะครับผมไม่ได้บอกว่าดึงแต่นะครับด้วยปฏิกิริยากัน ของคู่หมอนอิงและกับของ พอหยุดนะครับอยู่ในสถานการณ์ซึ่งหน้าอย่างนั้นนะครับ เพิ่นก็จำเป็นต้อง ต้องเอามือนะครับผู้ที่มาจับแบบนั้นออกนะครับซึ่งมันผิดปกติ มันแปลกมันไม่ผิดปกติมันแปลกจากวิสัยที่คนจะมาขอจับมือตามปกติจับมือศิลปินจับมือนักร้องแม่นบ่ครับมันไม่มีใครนะครับที่จะมาจับข้อมือแบบนี้ นะครับจับข้อมือแบบนี้นิ่งๆเลยนะครับถ้าคุณไม่ได้เรียนมาเนี่ยคุณดึงไม่ออกนะนะครับแล้วมีโอกาสที่จะดึงมันมีโอกาสที่จะเกิดอันตรายได้มากที่สุดนะครับส่วนใหญ่ก็จะแปะแปะมือนะครับถ้าเป็นแบบวัยรุ่นอ่า ศิลปินสตริงทุกวันเนี้ยนะครับตามวงสตริงตามนี้ยังเนาะวัยรุ่นเขาจะเอากำปั้นชกปึ๊บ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 หรือว่าแตะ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 อย่างนี้นะครับเป็นบออ่าอันนี้คือเขาเอ่นว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครคาดคิดหรอกนะครับและเราก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าครูหมอนอิงนะครับบ่ได้จับมือเพิ่นออกมันสิเกิดหยังขึ้นนะครับพี่น้องกับเบื้องตามภาพโลดแล้วก็ใช้วิจารณญาณไม่ใช้วิจารณญาณใช้การพิจารณาจากวิดีโอนะครับนี่ก็คือวิดีโอเหตุการณ์จริงนะครับเหตุการณ์จริงแล้วก็น่าจะเป็นมุมกล้องและอิริยาบถที่ชัดเจนที่สุดจับปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมรีบเบิ่งใหม่ก่อนจับปุ๊บอ่ะนะครับช่วงที่น้องหญิงร้องยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้องนะครับช่วงที่น้องหญิงร้องยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้องเดี๋ยวเบิ่งก่อนปุ๊บแล้วที่นี่อ่าเนี่ยนะครับปึ๊บคือกำข้อมือเนาะกำข้อมือนะครับไม่ไม่ไม่ใช่แตะธรรมดาเลยจะยืนมาแต่ไกลเลยเด้เดี๋ยวก็รีให้เบิ่งปึ๊บกำข้อมือกำเลยกำข้อมือกำแล้วคือคือมาลักษณะไงกำแบบนี้ปึ๊บกำกำใช่ไหมล่ะกำแบบปึ๊บอย่างเงี้ยกำและกำลังและกำลังลงมาจากนิดนึงแล้วคู่หมอนอิงก็จับมือออกพอจับมือออกเราก็บ่ปล่อยมือคู่หมอนอิงเนาะเราก็คู่หมอนอิงก็เลยได้ได้ดันออกนะครับเพราะว่าคู่หมอนอิงนี่ยืนนะครับถ้าสมมติว่าจับมือคู่หมอนอิงแล้วดึงคู่หมอนอิงลงไปหัวสักกระเทียมลงไปเลยเด้หูจักบ่ครับพี่น้องครับหูจักคำว่าหัวสักกระเทียมหัวสักกระเทียมกินลงไปเลยอ่ะนะนี่นี่ผมเบิ่งไมค์ก่อนปึ๊บเนี่ยคู่นี้ก็เลยได้ดันออกพอหยุดก็เลยได้กันไปยุข่างพอลุงนะครับนี่ดีพอลุงเราอยู่หน้าเวทีอยู่นันลางตอนนั้นณณณตอนนั้นณนาทีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะครับมุมกล้องอีกมุมหนึ่งกับเป็นของข้างช่องพอนนช่องเสียนนนั่นเองนะครับที่ผมบอกว่าในมือนี้ครับมันก็คือเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแหละนะครับมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแหละแต่ถ้าเราจะปล่อยผ่านไปเรื่อยๆไปผ่านไปเรื่อยๆนั่นบอมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นโดยที่แบบบ่อยมากจนมันเกิดอันตรายนะครับเราก็มันไม่ใช่ไม่ใช่แค่น้องหญิงศิลปินหลายคนหลายท่านก็เจอคือกันคือดึงถึงยังเนี่ยเฮาเป็น เอฟ ซี เนี่ยเนี่ยถึงแม้เฮาบ่ได้ไปอยู่ในหน้าเวทีเฮาก็ซอยเป็นกระบอกเสียงซอยส่งกำลังใจซอยแบบบอกจากันเอ้ยบอกเอ้ยระวังแน่เด้อเบิ่งซอยกันแน่เบิ่งนักร้องเบิ่งศิลปินเบิ่งน้องหญิงดูช่วยหน่อยคือ ถึงคนร้องเพลงเนาะแม่นบ่เราไม่รู้หรอกนะครับดีไม่ดี อยู่ทางเวทีเนี่ยบางเทื่อ คนโคเวอร์ บางเทื่อคู่หมอนหรือว่าพอหยุดเนี่ยก็บ่สามารถที่จะแนมเห็นได้เด้เพราะว่าไฟมันสาดเข้าตานะครับไม่สามารถที่จะมองเห็น ทุกคนที่อยู่ด้านหน้าเวทีได้ อ่านะครับไฟมันสาดเข้าตานี่แหละก็มาบอกจากันว่าผู้ใดไปเบิ่ง หมอลำผู้ใดไปเบิ่งการแสดงด้านหน้าเวทีก็เบิ่งซอยกันเอ๊ะเพิ่นเนี่ยจังซี่มันแม่นบ่อิหยังคือมันมันมันต้องคิดอยู่ตลอดเด้พี่น้องอีหลีเด้คนฮักแพงเบิ่งแยงศิลปินเนาะ จริงๆนะครับนี่แหละที่ผมมาเว้าก็เลยอยากให้กระตุ้นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ถึงความห่วงใยไม่ใช่มาบอกว่าให้โกรธแค้นนะไม่ใช่แบบนั้นนะครับอ่าบ่แม่นบ่แม่นว่าให้สร้างบ่แม่นว่าให้ศูนย์บ่แม่นว่าให้หยังให้เบิ่งแยงกันเบิ่งแยงศิลปิน นะครับเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ดอกว่าใจเพิ่น คิดจังใดอีหยังแต่ว่านั่นน่ะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงก็ตามภาพ พิจารณาเอาเอง นะครับพี่น้องเนาะอ่ะกะโอเคละมื้อนี้ผมเห็นพี่น้องบอกว่าเป็นงานฟรีบ่ อ่าเป็นงานฟรีบ่มื้อนี้อยู่อำเภอเขาสวนกวาง นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์อีกแล้ว นะครับอยู่อำเภอเขาสวนกวางเอ้ยบ่แม่นเขาสวนกวาง โทษที นะครับอยู่ตำบลในเมือง อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์วิเชียรบุรีผมมาคิดคิดพอแต่ไก่ย่างทนแล้วแม่นบ่อยู่นำข้างทางไหม ไก่ย่างไหมไก่ย่างวิเชียรบุรีพุ่นแล้ว แม่นบ่ผมคิดพอเนาะ เออ แล้วก็อยู่วัดประชานิมิตร อ่าเห็นพี่น้องว่าเป็นงานฟรีกะ ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันได้นะครับ จากที่คลิปผมบอกไปในคลิปก่อนว่า สาวน้อยเพชรแพงนะครับตอนนี้ก็กำลังขยับขึ้นไป อืมอยู่อำเภอเพชรบูรณ์ไปต้อนรับกันไปเป็นกำลังใจกันผู้ใดนะครับยังไม่จุใจจากเมื่อคืนก็สามารถไปต่อได้วันนี้ที่วัดประชานิมิตรครับตำบลในเมืองนะฮะอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับไปต้อนรับน้องอิงต้อนรับบอสโจต้อนรับสาวน้อยเพชรแพงนะครับผมและก็ฝากการฝากงานครับวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามในกลุ่มปิดนี้จัดขึ้นเพื่อสำหรับงานบุญใหญ่นะครับของบ้านน้องคู่นะครับซึ่งเป็นงานฉลองพัดจด ครอบครัวอีหลานะครับพ่อเอกแม่หน่อยน้องอิงนะครับและก็ร่วมกับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับทำบุญผาปาถอดผาปาตอนนี้ทางบ้านน้องอิงกลางตัวกลางเต็นท์แล้วจัดที่ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไว้สำหรับกลางเต็นท์ได้ สุดยอดผมบอกแล้วนะครับคลิปนี้เอาไว้สั้นนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนะครับจากเหตุการณ์ยิงเดี๋ยวผมจะ slow motion ให้ดูนะครับขอบคุณช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสวัสดีครับ โอเคครับเดี๋ยวนะครับผมกับต้องขออนุญาตปิดเสียงเพลงไว้นะครับเพราะว่าก็ติด ลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนะครับ ว่าเหตุการณ์เป็นจังไดนะครับนี่ช่วงสโลว์ครับ ก็ใช้ การพิจารณาครับพี่น้องครับ ฮักแพงเบิ่งแยงกันสวัสดีครับ